ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนค่ะ เริ่มกันกับการงานก่อนเลย เดือนเมษายนนี้นะคะ มีเกณฑ์นะคะ ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเอง อาจจะได้เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ นะเป็นผู้เขาเรียกว่าทำให้ ภาพลักษณ์ของทีมนะคะ หรือผลงานของทีมออกมาแบบ ออกมาดูดีอ่ะนะ แต่คุณเนี่ยคือลึกๆเลยนะ สมมุติว่ามันมีการดูภาพลักษณ์ของงานโดยรวมเนี่ยนะ ว่าทีมทำงานออกมาเป็นยังไง งานมันออกมาดีใช่ไหมพอออกมาดีเสร็จปุ๊บ ถามว่าหลักๆเลยอ่ะ ผลงานมันมาจากใคร หนึ่งในนั้นคือคุณนะ ต้องบอกเลยอยู่ในลำดับต้นๆเลยแหละ ที่ทำให้งานมันออกมาเป็นอย่างนั้นนะคะ การที่หน้าไพ่ของคุณขึ้นนะ พลังงานไพ่เนี่ย มันสะท้อนว่าเดือนนี้ทำงานนะ คุณมีผลงานแน่นอน ไม่ต้องกลัวว่านะไปถึงแล้วแบบเขาเรียกขอผลงานแล้วคุณจะแบบโชว์ฟาวอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัว เดือนนี้โชว์ power ได้เลย power นะคะโชว์ได้เต็มที่เลยทีเดียวนะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ เพราะว่า ดูมันมีความโดดเด่นอะบางท่านเองที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย คุณจะได้อยู่ในส่วนของฝ่ายงานสนับสนุน ที่มันจะส่งผลกับภาพลักษณ์ขององค์กร หรือภาพลักษณ์ของงานของคุณที่มันทำออกมาแล้วมันดูดีอะคือคนอะมาเห็นเอาตอนที่มันสำเร็จถูกไหมแต่เขาไม่รู้ว่าลึกๆอะ มันมาจากการตั้งใจหรือการพยายามการใส่ใจของคุณอย่างมากเลยทีเดียวนะ เดือนนี้พี่มี่มองว่า คุณมีความเต็มที่กับการทำงานอะ คุณมีความรู้สึกว่าอยากทำ เขาเรียกผลงานชิ้นโบแดงของตัวเองขึ้นมา อารมณ์อย่างนี้นะ เหมือนตั้งใจในทุกดีเทลในทุกรายละเอียดว่าแบบเอาวะ ลองดูซิว่ามันจะออกมาแบบอย่างที่เราตั้งใจไหม แล้วมันไม่ใช่แค่คุณที่รอนะ แม้แต่ทีมงาน แม้แต่หัวหน้างาน เขาก็รอลุ้นไปด้วย เหมือนลุ้นแบบลุ้นไปพร้อมคุณเลยอะไม่ได้ทำเองแต่ลุ้นเหมือนประหนึ่งว่าแบบเขาคือ ไปอยู่กับคุณแบบทำไปพร้อมกันกับคุณอะว่าคุณจะทำมันได้อย่างที่คิดเอาไว้ไหมอย่างที่มองเห็นภาพเอาไว้ไหมนะคะ อันนี้คือสิ่งที่มันสะท้อนขึ้นมาจากไพ่มีคนรอ อันนี้บอกเลยมีคนรอ แล้วไม่ได้รอแบบรอทิ้งรอขว้างนะ รอแบบใจจดใจจ่อด้วยบอกงี้เลยนะคะ แล้วก็เดือนนี้นะคะ สิ่งที่โดดเด่นอย่างหนึ่งของชาวลัคนาราศีพฤษภคือ มีเกณฑ์มีโอกาสค่อนข้างสูงที่คุณจะไปเกี่ยวข้องกับสายงานดังต่อไปนี้ค่ะ 1. งานแม่ครัว งานเกี่ยวกับอาหาร งานร้านอาหารธุรกิจร้านอาหารงานแม่บ้านนะคะ หรือบางคนไปเกี่ยวข้องกับฝ่ายจัดซื้อนะคะ ฝ่ายที่ต้องมีการตระเตรียมของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไอ้กลุ่มงานตรงเนี้ยจะค่อนข้างโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ ใครที่ทำงานแล้วคล่องแวะกับเรื่องราวของเขาเรียกอะการเตรียมผลผลิตอะคุณนึกออกไหมอารมณ์แบบเป็นแม่ครัวเป็นเชฟอะนะเป็นใครอีกอะเป็นฝ่ายจัดซื้อที่ต้องเตรียมหาวัตถุดิบเข้ามานะคะ หรือเป็นเปิดร้านอาหารมันต้องมีวัตถุดิบมาเยอะๆอย่างเงี้ยนะ อันเนี้ยคือเด่นชัดมากนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินของชาวราศีพฤษภเดือนนี้คุณจะเด่น ในเรื่องพวกนี้นะ เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เต็มๆเลยนะคะ ทีนี้เนี่ย ถามว่าส่วนของตัวคุณเองอ่ะคุณก็มีความตั้งใจอย่างแน่วแน่แล้วแหละคือเต็มร้อยแหละว่าแบบอยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดนะคะอันนี้นะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้บี้ไม่ค่อยกังวลกับพลังงานเรื่องกำลังใจของชาวราศีพฤษภนะเพราะดูแล้วคุณยิ้มสู้อ่ะใช้คำนี้ดีกว่านะคะแล้วก็ คุณรู้หรือคุณบอกกับตัวเองด้วยว่าไอ้ผลงานที่มันจะออกมาคอยดูสิทุกคนจะต้องตะลึง <laughs> นะ feel มันบอกมาแบบนี้ feel ไพ่มันออกมาแบบนี้นะคะทีนี้ในเรื่องของการเงินนะชาวราศีพฤษภคะเดือนนี้เป็นยังไงบ้างไพ่บอกว่าถ้าคิดจะหวัง อะไรจากเขาเรียกว่าจาก โชคลาภ ที่ลอยมานะคะที่แบบ อยู่ๆก็แบบมาแปะตรงหน้ารถเราหรืออะไรเงี้ยนะไพ่บอกว่าเดือนนี้ให้ปล่อยเรื่องนั้นผ่านไปก่อน เกณฑ์การเงินของเดือนนี้มันจะมาจากการทำงานหนักล้วนๆค่ะ นะคะฉะนั้นเนี่ย เดือนนี้สิ่งที่ไพ่สะท้อนคือ การเงินของคุณเนี่ยมันมีโอกาสที่อยู่ๆเงินจะเข้ามาแม้แต่กระทั่งดึกดื่นค่ำคืนเงินก็เข้านะจ๊ะ เพราะอะไรไพ่พลังงานไพ่ของคุณคือ คุณวุ่นวายกับการจัดการเรื่องการเงินทั้งวันทั้งคืนเลยอะ ดูจากไพ่ตรงนี้นะคะคือเหมือนกับว่า ทุ่มเทกับเรื่องของงานเพื่อให้เงินเข้าหลายทิศหลายทางถามว่ามันใช่ไหมใช่น่าดูจากหน้าไพ่คือมีเกณฑ์เดือนนี้คุณมีโอกาสได้รายได้หลายทางข้อดีอย่างหนึ่งของคุณแล้วนะ ในเดือนเมษายนนะมีโอกาสได้รายได้หลายทางแต่ในขณะเดียวกันถ้าคาดหวังกับการได้มาแบบ ไม่ต้องเหนื่อยมากอะเบาๆอะไพ่บอกไม่ใช่ มันต้องทุ่มเทมันต้องพุ่งชน มันต้องเอาตัวลงไปแลกไปคำว่าไปแลกคือไปแลกแบบเอาสติปัญญาเอากำลังความคิดความสามารถของคุณไปใช้แบบเต็มที่เลย สู้งานกันถึงกลางคืนแล้วมันถึงจะได้ผลตอบแทนกลับมานะคะฉะนั้นแล้วเนี่ย การเงินไม่น่าเป็นเรื่องกังวลใจสำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ค่ะถือว่า งานหนักแต่ผลตอบแทนก็ชนะเลิศอยู่นะคะทีนี้ในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์อาจจะเป็นไพ่ใบหนึ่งที่ดูแล้วพลังงานจะค่อนข้าง กดดันหน่อยถามว่าทำไมเป็นแบบนั้นนะคะ ความรักสำหรับคนโสดนะชาวราศีพฤษภในเดือนเมษายน ระยะนี้คุณอาจจะยังไม่เจอใครที่ถูกใจนักค่ะ ถ้าเจอก็จะเจอคนแบบ เขาเรียกพูดจาไม่ค่อยเข้าหู <coughs> สำลักเลยอันนี้ต้องขออภัยคุณผู้ฟังเพราะว่า มันมีอาการไออยู่บ้างอยู่แล้วเดิมทีนะมันก็เลยบางช่วงพอพูดไปแล้วมันจะสำลักเองนะ มันมีภาวะในเรื่องราวของเจอคนแล้วอาจจะ เจอคนพูดหรือแสดงพฤติกรรมอะไรไม่น่ารัก แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่อยากเสวนาด้วยอะนะหรือบางคนรู้สึกว่าเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า ตอนแรกก็เหมือนจะโอเคแต่พอแบบดูไประยะหนึ่งหรือแบบพอเริ่มใกล้ชิดมากขึ้นเริ่มรู้สึกว่า คนคนนี้ดูพลังงานแล้ว อาจจะไม่ได้ปลอดภัยกับชีวิตคุณมากนะ <laughs> คุณจะรู้สึกว่าเจอคำพูดหรือการกระทำหรืออาจจะแสดงออกให้รู้เป็นอารมณ์แบบกดดันคุณนิดๆนะคะฉะนั้นคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้คนในไทยแบบนี้สักเท่าไหร่นักนะคะบี้มองจากพลังงานของไพ่แล้วไพ่บอกว่ายังไม่เน้นเรื่องคู่ดีกว่าสำหรับใครที่โสดอยู่นะคะเอา เรื่องชีวิตส่วนตัวของตัวเองโฟกัสตรงนี้เป็นหลักจะดีกว่านะคะส่วนในเรื่องราวของคนมีคู่เองนะคะไพ่บอกอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะสำหรับคนมีคู่เองในระยะนี้ใครก็ตามที่เป็นชาวราศีพฤษภ คุณและคู่ของคุณอาจจะต้อง พยายามสร้างสมดุลในเรื่องราวของการผลัดกันเป็นผู้นำและผู้ตามสักนิดนะคะ ไพ่มันขึ้นมันสะท้อนคือมันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกกดดันเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรถูกข่มเหง คำว่าข่มเหงในที่เนี้ยมีได้ตั้งแต่คำพูดคือใช้คำพูดในการทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกด้อยรู้สึกแย่ หรือเป็นการข่มเหงทางความรู้สึกกันนะคะคือไม่ใช่คำพูดแต่เป็นการกระทำเลยทำอะไรแรงๆที่ไม่รักษาน้ำใจกันอะไรตรงเนี้ยค่ะไพ่บอกว่า อาจจะให้ระวังในเรื่องนี้สักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเขาเรียกอะไรนะ ที่จะมีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจอีกฝ่ายหนึ่งน้อยลงอ่ะ นะไพ่บอกว่าเราอาจจะต้องพยายามเข้าใจอีกฝ่ายมากขึ้นว่า บางทีบางครั้งเขาก็ไม่ได้อยากจะ ทำแบบนี้หรือไม่ได้อยากจะผิดพลาดแบบนี้หรอกนะแต่ มันมีเหตุผล1 2 3 4 5อะไรอย่างเงี้ยนะไพ่บอกว่าอาจจะต้องเปิดใจสักนิดนึงอ่ะเดือนนี้นะคะสำหรับคนมีคู่นะเพราะว่ามันจะเกิดความรู้สึกคือมันจะมีฝ่ายนึงน้อยเนื้อต่ำใจอ่ะเหมือนเขามีความรู้สึกว่าเขาทำขนาดนี้แล้วยังไม่ดีในสายตาคุณอีกหรอ หรือไม่งั้นนะก็เป็นคุณนี่แหละที่รู้สึกว่าคุณทำขนาดนี้ยังไม่ดีในสายตาเขาอีกหรอ คุณจะต้องดีขนาดไหนคุณจะต้องทำอะไรมากขนาดไหนถึงจะดีพอให้เขาเลิกพูดหรือเลิกกระทำแบบนี้กับคุณสักทีนะคะมันจะเกิดฟีลประมาณอย่างนี้เกิดขึ้นนะความเครียดความกดดันกันเองเป็นคีย์หลักสำคัญในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะชาวราศีพฤษภค่ะ สุดท้ายสุขภาพนะคะ เดือนเมษายนนี้นะคะไพ่สุขภาพออกมา อยู่ในเกณฑ์ดีค่ะแข็งแรงดีนะคะอาจจะ ใช้พลังงานมากไปหน่อยนะใช้พลังงานชีวิตส่วนตัวมากไปหน่อยก็อาจจะเขาเรียกอะไรนะมีภาวะบี้มองว่าอาจจะมีภาวะเรื่องของความใจร้อนนะคะถ้าไม่สบายอะไรในระยะนี้นะคะถ้าไม่สบายอะไรก็อาจจะเป็นแค่เรื่องของการปวดเมื่อยเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีโอกาสที่ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะไปหาหมอหรือไปปรึกษาเภสัชกรแล้วได้ยามาแล้วมันโอเคมันตรงกันกับโรคกับความไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวที่คุณเป็นแล้วทุกอย่างก็แฮปปี้ดีดากลับมาปกติเหมือนเดิมนะคะฉะนั้นในเดือนนี้ถือว่าทุกอย่างยังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอ้ออีกเรื่องนึงเท่านั้นเองที่อยากจะให้เพิ่มความระมัดระวังค่ะคือ เขาเรียกนะถ้าจะสังเกตนิดนึงก็คืออาจจะคุมนะคะเบรกในเรื่องราวของระดับน้ำตาลพวกนี้นิดนึงของหวานๆนะคะอาจจะระวังในเรื่องนี้สักหน่อยหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่ถึงเกณฑ์กับขั้นว่ารุนแรงอะไรเพียงแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะเบาๆในเรื่องตรงนี้สักหน่อยถ้าดูจากพลังงานหน้าไพ่แล้วนะคะโอเคค่ะนะหวังว่าคำพยากรณ์ที่ออกมาให้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนเมษายนนี้ จะเกิดประโยชน์กับทุกๆท่านเลยนะคะ รับพลังงานของเขาไปนะคะ บางคนที่เป็นชาวราศีพฤษภไม่จำเป็นต้องเกิดทุกเรื่องเนาะเข้าใจตรงกันนะคะ บางท่านอาจจะไปเจอข้อนี้ บางคนอาจไปเจอของข้อนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะมันเป็นการพยากรณ์องค์รวม ถ้าอยากได้เป๊ะได้ชัวร์ได้แน่นอนนะคะ สามารถติดต่อพยากรณ์ส่วนบุคคลมาได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันกับลัคนาราศีต่อไปค่ะ